ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมงานพิธีไหว้ครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมร่วมงานบุญที่มีความยิ่งใหญ่และสำคัญอานิสงส์มาก พิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่แบนจันทสโร อดีตเจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ผู้สร้างตำนาน เรือแม่ตะเคียนทองเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย อีกจำนวน สาม ชิ้นส่วนที่มีความสำคัญ โดยมีหัวใจหลวงปู่แบนจันทสโร เรือและฐาน กำหนดการงานไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สาม มีนาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ในเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอหนองม่วง และศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ที่ได้เดินทางมาเสริมบุญบารมี ในทุกสัปดาห์ ได้ร่วมพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่แบน ในส่วนที่เหลือเป็นวันแรก จากนั้นจะเททองหล่อสามชิ้นส่วนที่มีความสำคัญจนถึงวันพุธที่ หก มีนาคมนี้ โดยจะเริ่มพิธีตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที พิธีสวดนพเคราะห์ เสริมบารมีให้กับตนเอง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิต จากนั้นในเวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พระสงฆ์ทรงพุทธาคมสี่รูป สวดมหานาค พุทธาภิเษก พระสงฆ์ทรงพุทธาคม สิบสอง รูป นั่งปรกพุทธาภิเษก เวลา สิบเก้านาฬิกา เททองหล่อสามชิ้นส่วนที่สำคัญ เป็นวาระสุดท้าย โดยมี หนึ่ง หัวใจหลวงปู่แบนจันทสโร สอง เรือทองในมือหลวงปู่แบนจันทสโร และฐานที่เหลือให้เป็นองค์ครบสมบูรณ์ สง่างาม ท่ามกลางอุทยานบูรพาจารย์ ผู้สร้างตำนานเรือแม่ตะเคียนทอง เศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยเวลา ยี่สิบนาฬิกา ร่วมสนุกกับน้าหมูพงเทพกระโดนชำนาญ ต่อด้วยคอนเสิร์ตปิดตำนาน วงคาราบาวเต็มวง วันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาที พิธีบวงสรวงเทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดผู้น้อย เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ประกอบพิธีไหว้ครู สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายพระตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ สิบสองนาฬิกา รับประทานอาหารโดยพร้อมเพรียงกันในการนี้ทางวัดผู้น้อย โดยท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ขอเชิญศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน รวมพลังแห่งความศรัทธา ทอดผ้าป่า เป็นกองทุนบุญอันยิ่งใหญ่ จำนวน หนึ่งแสนกอง กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกองทุนผ้าป่าเศรษฐีเรือทอง กับกองผ้าป่า หนึ่งแสนกอง หนึ่งแสนดวงใจในความดี หนึ่งแสนความกตัญญูรู้คุณ เพื่อเชิดชูครู บูรพาจารย์ หนึ่งแสนความศรัทธาของชาวเศรษฐีเรือทอง หล่อหลอมให้เป็นองค์รูปเหมือนหลวงปู่แบนจันทสโร ที่สง่างาม ประดิษฐานในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์นานนับพันปี ณ อุทยานบูรพาจารย์เศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย หนึ่งแสนชื่อจารึกไว้ให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้เล่าขานเป็นตำนานถึงอุทยานแสนชื่อ ณ วัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เข้าร่วมกองทุนทอดผ้าป่า หนึ่งแสนกอง กองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ที่ ธนาคารกรุงไทย บัญชีเลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง ขีดศูนย์ ขีดหนึ่งศูนย์สี่หกสี่ ขีดห้า ชื่อบัญชีวัดผู้น้อย โดยพระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย สอบถามรายละเอียดร่วมบุญได้ที่วัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สี่ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ เจ็ด เจ็ด วัดผู้น้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี